สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมาซ่อม Power Amp ของยี่ห้อ Modify รุ่น MC 2004 VZ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยน Binding Post ขั้วต่อลำโพงนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Binding Post ตัวเดิมนะครับ ก็คือตัวเดิมนี่มันจะหักทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างหนึ่งก็จะขั้วสีแดงหัก ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขั้วสีดำหัก วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนใหม่ ก็เป็น binding post ที่ ขายาวมาก นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ binding post ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าไปหาซื้อนี่ หาซื้อยากมากนะครับ ตอนนี้ผมไปหาซื้อก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็พอดีไปได้ก็เป็นตัวที่ ยาวมากนะครับ ยาวกว่า ของตัวต้นฉบับอีกนะครับ เลยต้องมีการดัดแปลงกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ต้องมาตัดขาออกอีกนะครับ ตัดขาออกแล้วก็ต้องมาลบเกลียวตรงนี้ออกด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ตะกั่วมันมาอัดตรงร่องเกลียวนะครับ เวลาถอดเวลาคลายน็อตออกจะได้คลายออกได้ง่าย ๆนะครับ ก็เลยต้องมีการดัดแปลงกันเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็มาลองเปลี่ยนกันดูนะครับว่า จะเปลี่ยนได้หรือเปล่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ก็อะไรหาซื้อไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงกันเล็กน้อยนะครับ โอเค ตรงด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ทำการถอดอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับ ก็ตัว binding post นะครับที่ เขาออกแบบมาก็คือ binding post นี้จะลงปริ้นนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นปริ้น เป็นบอร์ด PCB นะครับ คือไอ้ตรงขั้วนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็บัดกรีติดกับแผ่นปริ้นเลยนะครับ นี่ครับอยู่ในลักษณะนี้ ซึ่งก็เวลาถอดนะครับ ก็ถอดออกยากพอสมควรนะครับโอเคก็มาลองใส่ดูนะครับว่าจะใส่ได้หรือเปล่า โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ก็ดูสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เป็น binding post ขั้วทองเหลืองนะครับ ก็สวยงามนะครับ มีความมันวาว ก็เหมือนของใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะ ต่อสายลำโพงได้กันแบบง่ายๆ สบายๆแล้วนะครับ ดูด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีความมันวาวนะครับ เหมือนกับได้ power amp ใหม่เลยนะครับ ก็โดยส่วนมากนะครับ power amp ที่ใช้งานมานานๆนะครับ power amp ที่ไม่มี rack ใส่นะครับ ส่วนมากก็จะเจอปัญหาขั้ว binding post หักนะครับ ส่วนมากยกไปยกไปยกมาเคลื่อนย้ายนะครับ วางไปชนตรงนั้นตรงนี้บ้าง binding post มันก็หักนะครับ คือจริงๆแล้วขั้ว binding post แบบนี้นะครับ มัน ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ คือมันมีความอ่อนมากอยู่พอสมควรนะครับ คือแค่ใช้มืองัดแค่นิดเดียวนี่มันก็บิดแล้วนะครับ นี่นะครับ คือมันจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าขั้วต่อเนี่ยมันเป็นทองเหลืองนะครับ คือเอามือจับดันแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็งอแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงกลางขั้วนะครับ มันมีรูมีช่องไว้สำหรับเสียบสายไฟนะครับ แล้วเราก็จะหมุนเกลียวตรงนี้ล็อกแน่นนะครับ คือตรงนี้มันจะบางนะครับ ตรงนี้มันจะบางมาก คือเวลาโดนชนอะไรแค่นิดเดียวมันก็บิด บิดแล้วเวลาเราดัดกลับคืนนะครับ มันก็จะหักออกไปเลยนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอบ่อยนะครับ แล้วก็หาเปลี่ยนยากด้วยนะครับไอ้ binding post ที่เป็นแบบลงปริ้นแบบนี้นะครับ คือเขาจะทำมาเฉพาะบริษัทเขาทำมาเฉพาะนะครับ คือมันจะหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนี่ไม่มีนะครับ ต้องมาดัดแปลงเอานะครับ ถ้าซื้อมาแบบยาวก็ยาวเกินนะครับ ยาวมาก ถ้าสั้นก็สั้นมากจนเกินไปนะครับ ก็ต้องมีการดัดแปลงกันเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้ว power amp เครื่องนี้นะครับ อาการเสียก็ไม่ได้มีแค่แต่ขั้ว binding post หักนะครับ ก็คือตรงนี้ภาค power amp ก็ช็อตมาด้วยนะครับ พังมาด้วย พังไปซีกหนึ่ง พังไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้ทำการซ่อมไปแล้วล่ะนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ คือเครื่องนี้มีอายุการใช้งานที่นานมากนะครับ ทั้ง volume นะครับ ทั้งไฟ LED ด้านหน้านี่ก็ไม่ติด volume ก็มีเสียงโครกครากครอกแครก อันนี้ก็ได้ไล่เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเยอะมากสำหรับเครื่องนี้นะครับ ส่วน power amp ข้างที่มันช็อตข้างที่มันพังนะครับ ก็คือเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเยอะมากนะครับ เปลี่ยนไบโพล่าเยอะ ตัวต้านทาน resistor ตัว C ไดโอดเยอะมากนะครับ เครื่องนี้ที่พังมาก็คือค่อนข้างที่จะเละพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนใหม่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Modify นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ว่าจะทำคลิปตอนซ่อมก็เผอิญว่างานยุ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ วิดีโอตอนซ่อมภาคขยายนะครับ ก็งานยุ่งมากนะครับ ก็เลยซ่อมเสร็จก่อนนะครับ ทีนี้เผอิญว่าตัวนี้ Binding Post ได้สั่งทางไกลนะครับ รอนานนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ พอดีมาถึงช่วงนี้มีเวลาถ่ายคลิปวิดีโอก็เลยเอามาถ่ายขั้นตอนการเปลี่ยน Binding Post ให้ดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ